เอาละทุกคน สำหรับคลิปนี้จะบ่ได้เป็นคลิปไปการท่องเที่ยว หรือว่าจะบ่เป็นคลิปในการทัวร์อยู่ที่อัมพวา แต่จะเป็นคลิปที่กูจะพาทุกๆคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศของการเปิดกองหนังกลางคลองแม่กลองที่รัก ด้วยการนำใช้เหือที่หลายกว่า สามสิบ ลำนั่นเองนะทุกคนเนาะโดยการที่ว่าจะขี่อยู่ที่อ่าแม่กลองนี้เป็นการเปิดงาน แล้วก็กูจะพาทุกคนมาเบิ่งภาพบรรยากาศเนาะว่าเป็นแบบใดนั่นเองเนาะเดี๋ยวเบื้องต้นทำอิฐจะให้ทุกคนเบิ่งการเตรียมงานกันซะก่อนเนาะ เนี่ยทุกคนนี่ก็ถือว่าจะเป็นบรรยากาศอยู่ที่กลางน้ำแม่กลองถือว่าดีเป็นบรรยากาศช่วงเช้านะทุกคน เนี่ยท้องฟ้า ถือว่าสุดยอดเลยเนาะเป็นวันที่สาวเจ็ดเนาะซึ่งว่าจะเป็นมื้อของการเปิดงานนั่นเองทุกคนตอนนี้บรรดาเรือแต่ละลำแต่ละลำก็กำลังมาเต้าโฮมกันอยู่ที่ท่าน้ำแห่งนี้นั่นเองเนาะนี่แหละเนี่ยทุกคนมันจะได้เป็นขี่เรือเป็นอ่าอันนี้ก็บ่แน่ใจว่าที่ฝั่งไทยเพิ่นเอิ้นว่าเป็นเรือหยังเป็นสปีดโบ๊ทหรือบ่ <laughs> เนาะนี่แหละตอนนี้เรือแต่ละลำก็กำลังเข้าท่ากันแล้วทุกคน ซึ่งจะมารวมตัวกันอยู่นี่ทั้งหมดประมาณ สามสิบเอ็ดลำ หลังจากนั้นก็จะมีการขี่ขึ้นไปทางด้านเทิงนะทุกคนแล้วก็จะโค้ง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 ไปทางด้านโน้นนะทุกคน ซึ่งเราจะมาเบิ่งกันว่าบรรยากาศจะเป็นแบบใดเนาะ อันนี้ถือว่าเป็นบรรยากาศอยู่ในเขตวัดอ่าภูมิรินทร์แล้วก็บรรดาโชเฟอร์เรือต่างๆคนก็มาเต้าโฮมอยู่นี่เนาะ เนี่ยคนสำหรับในช่วงตอนเช้านี่จะสังเกตเห็นเลยเนาะอยู่น้ำอ่าแม่กลองหรือว่าที่ชาวบ้านที่อำเภอที่อำเภออัมพวาเพิ่นจะว่าเป็นแม่น้ำกร่อย แม่น้ำกร่อยก็เนื่องจากว่าน้ำมันจะเป็นการผสมประสานระหว่างน้ำจืดแล้วก็น้ำทะเลเนาะเพราะว่าน้ำนี้มันจะไปออกอ่าอยู่ที่ทะเลนั่นเองเนาะทะเลชะอำบ่เนาะประมาณนี้แหละมันก็จะมีการผสมผสานกันแล้วเฮ็ดให้น้ำมันแบบเค็มๆน้ำเค็มๆกร่อยๆนะกร่อยกร่อยในในนี่ที่นี่ก็คือแบบประมาณว่าน้ำมันเค็มนี่แหละประมาณนี้นะทุกคนตามที่กู <laughs> ถามชาวบ้านเนาะเพราะว่ากูก็ยังเอ๊ะน้ำเป็นหยังแต่เอิ้นน้ำกร่อยเพิ่นว่าน้ำเนื่องจากน้ำจืดแล้วก็น้ำทะเลน้ำเค็มมันมีการผสมกันอ่าผสมกัน แล้วก็ทำให้มันมีรสที่เค็มประมาณเนี้ยแล้วก็อีกอย่างนะครับทุกคนคือในน้ำเนี่ยชาวบ้านจะนิยมในการมาตกตกกุ้งซะส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นเป็นแบบวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่เลยที่ว่าเขามาตกกุ้งกัน เพราะว่ากุ้งจะเยอะนะครับทุกคน แล้วก็น้ำมันก็มันมีขึ้นมีลงตลอดช่วงเช้าเนี่ยก็จะขึ้น ซึ่งเมื่อวานนี้ที่ที่กูดได้เห็นก็คือมันจะมันจะอ่ามีการปรับตัวตลอดเนาะมันก็จะมีแบบลงบ้างขึ้นบ้างประมาณนี้นะทุกคนสำหรับน้ำอยู่ที่แม่กลองนี่นะ เนี่ยก็เป็นสิ่งที่ผมเพิ่งได้มาเห็นว่าอ๋อที่นี้เขาเขาก็นิยมในการตกกุ้ง บางคนก็ตกเอาไปขาย บางคนก็ตกแบบเพื่อเอาไปกินในชีวิตประจำวันนั่นเองนะทุกคน เนี่ยทุกคนก็ตอนนี้ว่าบรรดาอาจารย์แล้วก็ผู้กำกับก็กำลังติวกับบรรดา ผู้ขับเรือนะครับ เพราะว่าพวกเขาจะได้ นำพานิสิตนักศึกษา แล้วก็ทีมงานในการนั่งเรือ ที่ แม่กลองนั่นเอง
ให้รู้ว่าลูกหลานเรา ทุกลำจะต้องมีชูชีพอยู่แล้วใช่ไหมครับเท่าที่ทราบ
โอเคนะครับทุกคนสำหรับตอนนี้ก็กำลังทำความเข้าใจกันระหว่างผู้จัดงานโดยเฉพาะผู้กำกับแล้วก็ทาง คนที่เขาขับเรือกันนะครับ ว่าจะตกลงว่าจะตั้งแถวกันยังไง เพราะว่าให้มันออกมาสวยแล้วก็ perfect ที่สุดนั่นเองนะทุกคน เนี่ยครับทุกคนนี่ก็เป็นบรรยากาศในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะครับ ซึ่งบรรยากาศข้างในก็จะเต็มไปด้วยนักสร้างหนัง มาจากหลากหลายมหาวิทยาลัยนะครับ ก็จะมีทั้งลาวแล้วก็ไทยที่มาร่วมทำกัน ซึ่งก็เป็นค่ายที่เป็นการเปิดให้กับบรรดานักทำหนังทั้งสองฝั่งโขงได้ทำความรู้จักกัน แล้วก็เป็นการพัฒนาวงการของ หนังทางฝั่งไทยแล้วก็ลาวให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็น กองอำนวยการที่ต้อง ช่วย
กระเพาะปลาเด้ออาหารเช้ามื้อนี้
อาหารเช้าวันนี้ก็จะมีกระเพาะปลา
กระเพาะปลาที่แน่นๆ
เนี่ย
กระเพาะปลาแน่นๆ <laughs>
<laughs>
กองอำนวยการการละคร
อ่า คือในกองคันถ้าบ่มีกองอำนวยการนี่ก็คือทุกคนจะบ่อิ่มนั่นเองเนาะเนี่ย
แม่นเอาไว้กด
จักหน่อยก่อนจักหน่อยก่อนเดี๋ยวจักหน่อยก่อน เนี่ยข้างในก็จะมี ขนม เอาเบิ่งแต่กองอำนวยการเฮากินแซ่บบ่แซ่บเฮาเบิ่งแต่ของกินนะบ่ว่างจักเทื่อ <laughs> ยอกๆๆได้ ได้ <laughs> เนี่ยทุกคนคืออยากจะบอกว่าถ้าเรามาในกองแบบกองหนังเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องอาหารนะครับทุกคนจะต้องได้กิน อิ่มกันทุกคน เพื่อให้ มีแรงในการทำงานนะครับ คือ ผมมาที่นี่สองวันสามวันเนี่ยก็คือแบบ เรื่องอาหารเนี่ยไม่เป็นห่วงอิ่มทุกตอนเลยทุกคนครับ ตัวนี้ก็จะเป็น ปิ้งไก่นะครับ เป็นปิ้งไก่ อร่อยอยู่
ไม่ใช่แบบโดนขึ้นเครดิตเครดิตขึ้นอันนั้นไม่มีผลไม่มีประโยชน์ ใช้ในระหว่างเทรนระหว่างตอนไหน
นี่ครับทุกคนก็สำหรับตอนนี้ก็อาจารย์ออสซึ่งเป็นผู้กำกับภาพยนตร์พุ่มพวงดวงจันทร์ก็กำลังให้คำแนะนำกับเด็กๆน้องๆที่มาจากหลวงพระบางกันนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็น filmmaker จากหลวงพระบาง ซึ่งในการมาครั้งนี้ก็จะมีอยู่สองทีมที่มานะครับ ก็จะมีทีมจากมหาลัยสุพรรณวงศ์หลวงพระบาง แล้วก็จะเป็นทีมของน้องๆที่เขามีใจรักในการ ทำหนังก็มาร่วมค่ายวันนี้ด้วย แล้วก็เป็นสิ่งที่ดีมากที่ครับที่ได้รับการแนะนำจากทางอาจารย์ออสซึ่งก็เป็นผู้กำกับชื่อดังอีกท่านหนึ่ง แล้วก็เป็น หนึ่งในผู้ที่ก่อตั้งสมาคมผู้กำกับจากประเทศไทยนะครับ เนี่ยทุกคนก็อยู่ในค่ายครั้งนี้ก็จะได้รับเกียรติจากท่าน แม่บุญศรี แม่บุญศรียินดี ซึ่งเป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ทุกคนก็คงจะได้เห็นผลงานของแม่เขา อ่าอย่างเช่นที่ผมจำได้ก็จะเป็นหนังองค์บากนะครับเดี๋ยวจะไปทำความรู้จักกับแม่เขาหน่อย สวัสดีครับแม่ สบายดีครับ <laughs> สวัสดีครับ เป็นยังไงบ้างครับแม่มาร่วมค่ายในครั้งนี้
เอ้ย สบายทุกค่ายเลยทุกที่เลยที่ไป
อ่า ครับ
อ่า
ที่ว่ามาที่อัมพวาปกติแม่ก็มาไหมครับ
มาอยู่เรื่อยเพราะว่าถ่ายหนัง
อืม อ๋อ
อัมพวา สมุทรสงคราม สมุทรสาครนี้จะตลอดตลอด
อ่า ครับ ครับ ครับ
ถ่ายหนังถ่ายละคร
ครับ
นี่ก็เพิ่งหยุดไป
แล้ว ครับ แล้ว แล้วมาในงานครั้งนี้แม่รู้สึกว่าเป็นยังไงบ้างครับ บรรยากาศ
ก็สนุกสนานดีนะได้พบเจอกับลูกๆหลานๆที่เขากำลังตั้งหน้าตั้งตาเรียนน่ะใช่ไหม
อ่าฮะ อืม ครับ
เราก็อยากส่งเสริมเขา
ครับ
แล้วพอดีว่าได้เล่นได้เข้าเรื่อง
อ๋อ แม่ก็ได้เล่นด้วยเออ
เออ <laughs> ธรรมดากลับวันนี้นะ
ได้ร่วมแสดง อ๋อเหรอ
เออพอดี อาจารย์นิยมบอก
ให้
อาจารย์ออสอาจารย์นิยมบอกให้อยู่
อยู่ก่อน
ช่วยเด็กก่อน อ๋อ อยู่ชอบอยู่แล้ว
<laughs> ครับ
อ๋อ เราชอบทางนี้อยู่แล้วใช่ไหม
ครับ ครับ
อ่า เราสนุกสนานน่ะ มันได้ไอ้ออกไอ้ความรู้
อือฮึ
แล้วก็ความสามารถที่เรามีอยู่ช่วยเด็กๆไปด้วยไง เป็นกำลังใจให้เขาไปด้วย
อ๋อ แล้วแม่ แม่ อ่า แม่เข้าการแสดงได้มากี่ปีแล้วครับแม่
เอ่อ ปีสามเก้า
โอ้ สามเก้า
ปีสามเก้า
อืม
อายุห้าสิบสองปี
อืม คือผมนี่มาจากสปปลาวนะครับ มาจากหลวงพระบางครับผม <laughs>
เอาเหรอ เออ ก็ ก็ไปหลวงพระบางใช่ไหมเออก็ได้เจอกันอยู่เนาะ
เออใช่ใช่ครับผมเห็นแม่ ใช่ แล้วก็ผมก็ชอบผลงานแม่โดย โดยเฉพาะผมก็จำ จำได้ขึ้นใจเลยมากก็คือองค์บากนะครับ <laughs>
ค่ะ องค์บาก แล้วก็สิบห้าค่ำ
ซึ่งใช่ สิบห้าข้ามองค์บากก็จะจำท่อนที่แม่พูดว่าบักดอน บักซาดเชื้อ
บักดอน บักซาดซัว
<laughs> นั่นแหละครับที่จำได้แล้วก็
<chuckles> จ้ะ จะเล่นกับจาพนม
นั่นแหละ อืม ใช่ ช่วงนี้แม่มี แม่มีผลงานอะไรบ้างไหมครับช่วงนี้
ก็ช่วงนี้เพิ่ง เพิ่งปิดกล้องไป ไอ้หนุ่มรถไถ
ไอ้หนุ่มรถไถ
ช่องแปด ละครช่องแปด
อ๋อ เป็นละครในทีวี
ใช่
อ๋อ เนี่ยผมมาทุกงานของค่ายหนังเนี่ย พบแม่ตลอดเลย ผมโอ้โหแม่
อ่า นั่นแหละ <chuckles>
ดู ดูเหมือน ไม่เหมือนเดิมนะ แบบดู ดูแบบแข็งแรงเหมือนเดิมแบบ
<chuckles> จ้ะ
ไปทุกที่ได้เลยเงี้ยเออ
เราชอบไง
ครับ ครับ
เพราะว่าแม่สวดนำเมียวโฮเรงเงเคียวพุทธมหายาน ร้อยเก้าสิบสองประเทศทั่วโลกที่สวด
อ๋อ อ๋อ ครับ
สมาคมเรานี้สุดยอด เพราะว่าพุทธของเราเป็นพุทธมหายานไง
อือฮึ ครับผม
เออ กฎของสมาคมเนี่ย ข้อหนึ่งไม่ให้ยืมเงินกัน
ครับผม
ข้อที่สองไม่ให้เล่นแชร์เล่นหวยเล่นหุ้นด้วยกัน
ครับผม
ยืมเงินกันแล้วถ้าเผื่อไม่มีเงินมาให้กันก็ไม่กล้าออกมาสวดมนต์ก็ไม่กล้าเจอ
<chuckles> ครับผมใช่ ไม่เจอหน้ากัน
แล้ว เออ ไม่กล้าเจอหน้ากับเจ้าหนี้ เราก็อุ๊ยตแล้ว
เออ รู้สึกทุกข์ใจ
ทุกข์ใจ
ครับผม
แล้วผลสุดท้ายเขาก็ไม่สวดมนต์เขาก็ไม่ข้ามอุปสรรคนั้น
ครับ ครับผม ครับผมเออ
เออแต่ถ้าเผื่อเขาสวดมนต์ไปเรื่อยๆลูกจะไม่ยืมเงินใครลูกจะไม่ขอใคร
ครับผม
ลูกจะของดซนอย่างเดียวลูกจะสวดมนต์ปฏิบัติธรรม
ครับผม
ด้วยตัวของลูกเองน้ำเมียวโฮเรงงีเคียวน้ำเมียวโฮเรงงีเคียวน้ำเมียวโฮเรงงีเคียว
ครับผม
คือเราศรัทธาคือความเชื่อ
ใช่
ถ้าเผื่อไม่เชื่อสวดไปสิบปีก็ไม่มีประโยชน์
คือเราสวดแล้วก็ต้องปฏิบัติด้วยเพื่อ
ใช่
เพื่อให้เราได้
ศรัทธาปฏิบัติศึกษาสามอย่างเนี่ยให้สุดยอดเลย
ครับผม ครับผม นี่คือสิ่งที่แม่ยึดเหนี่ยวมาตลอดเลยอืม
เออ ใช่ นะ
ไม่น่าล่ะแม่ถึงแบบ <chuckles> ดู
คือเราต้องสนุกสนานเห็นใครเขายังไง
ครับ อือฮึ
เขาทุกข์ยากลำบากเราเขามีความโศกเศร้าเราก็แนะนำเขาเขาจะเอาหรือไม่เอาแต่เราได้บุญแล้วอ่าเพราะว่าเรา
อืม เราได้หมดแล้วครับผม เราผ่านตรงนั้นมาแล้วเรารู้
อ่าเราผ่านมาแล้วเราก็เป็นผู้เผยแผ่แทน
อืม อือฮึ
พระสักยมุนีพุทธเรา
ครับผม ครับ
สมาคมเราดีมากๆกฎสามเหล็กสามข้อนี้แม่จดจำไว้เลย
ครับผม ครับผม
แม่ไม่เอา
ครับผม
ไม่มีกินลูกไม่เอาลูกไม่ยืม
<chuckles> ไม่ยืมใครทั้งนั้น
ไม่ยืมใคร
เราต้องทำด้วยเราเอง
อ่า ยืมแล้วถ้าเผื่อเราไม่มีให้เขาเราเป็นทุกข์อีกเออ
ก็เป็นทุกข์อีกใช่ แล้วก็ทำให้คนอื่นเกลียดชังอีกใช่
ใช่ใช่
คนคนที่รัก ๆ กันอยู่ก็กลายเป็นเกลียดกันเออ
ใช่เพื่อน เลยกลายเป็นศัตรูกัน
อืม
แล้วแม่บอกไม่เอา
ครับผม ครับผม
เราอยากเผยแผ่ธรรมแม่แม่ไปไหนแม่ก็ไปเผยแผ่ธรรมนะ
ครับผม เนี่ยผมก็ได้ข้อคิดกับแม่แล้วนะเนี่ย <chuckles> เดี๋ยวไปปฏิบัติ
ไปสวดมนต์เออ นั่นแหละ แม่มีมาด้วยนะบทสวดอ่ะ
อ๋อเหรอ อ๋อ ครับ
จะเอาไหมล่ะ
อ๋อ แม่ ส ยังไงเมเป็นเป็นแบบเป็นแผนแบบไหน
เป็นแผ่นนะลูก
อ๋อ ได้ครับๆ
เออเนี่ย
ๆ เดี๋ยวแม่จะกรุณาให้ <laughs>
เออ โอ้ยแม่เอามาตลอด
ครับผม
นี่
อา ครับ อา นี่ก็ทุกคนเป็นบทสวดของแม่เขานะครับที่
อ่า
ที่แม่เขาปฏิบัติกัน เพื่อว่าให้ เขาเรียกว่าอะไร ให้จิตใจสงบ
ให้จิตใจเราสงบ
สงบแล้วก็เป็นสุข
อ่า
อา
เป็นสุขด้วย
ซึ่งแต่ละอย่างก็จะมีคำสอนอยู่ตรงนี้ด้วย
อ่า มีคำสอนด้วยคำอธิษฐานก็มี
อือฮึ ครับผม
คำแปลก็มี
อ๋อครับผม
แล้วมีข้างหลัง
ๆ เนี่ยทุกคนเมื่อกี้ก็ได้ทำความรู้จักกับทางแม่บุญศรีเขานะครับ เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่ที่ทุกคนก็คงจะเห็นผลงาน อย่างเช่น องค์บากบ้าง สิบห้าค่ำเดือนสิบเอ็ดบ้างเนี่ย ซึ่ง ซึ่งแม่เขาก็ดูแบบสุขภาพแข็งแรงมากครับ ไปทุกงานก็เจอเขาตลอด แล้วก็เขาก็เลยแจกเนี่ยเป็นบทสวดพุทธหา พุทธมหายานให้ด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น เป็นการทำให้ อ่า เรา อ่า รู้จักทุกข์สุข แล้วก็ทำให้จิตใจเราสงบสุขนั่นเองนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ได้รับ อ่า ที่ว่าอะไร เป็นคำสอนบทสอนจากแม่เขานะครับ ที่ ที่อาจจะเป็นส่วนหนึ่งทำให้เขาแบบมีความสุขได้ทุกวันนี้นะครับ โอเคครับนะครับทุกคน สำหรับตอนนี้ผมก็จะ ลงในการ
ว่าต้องทยอยแจกตอนที่จะเอาน้อง
ซ้อม
หรือว่า
ก่อนนะครับเพราะว่า
จะเรียง
วันนี้มาก็มาเป็นช่างภาพให้กับที่กลองนะครับทุกคนมาเป็นช่างภาพให้เขา ก็ต้องมีการลงซ้อมกันก่อน ก็ต้องได้ลงเรือ
ครับคันที่หนึ่งจริงนะครับ
ใครขึ้นก่อนเขาเรียกใครมาก่อน
เนี่ยครับทุกคนสำหรับตอนนี้ก็เรือก็กำลังมาแล้วครับทุกคน สามสิบ กว่าลำนะครับ ที่จะมาเรียงแถวกันตรงนี้เพื่อจะได้เปิดเปิดงานกันนะครับทุกคน เนี่ยโอ้โห ครับบอกแล้วว่าเป็นงานแบบใหญ่อลังการแน่นอนครับเราจะได้เห็นภาพ
ให้เข้ามาทีละลำนะครับ
เราจะได้เห็นภาพที่อลังการมากๆนะทุกคน เช่นกูเองก็ตื่นเต้นมากวันนี้ก็มาช่วยเขาในการทำงานเบื้องหลังนะครับในการเก็บภาพบรรยากาศ แล้วทุกคนก็จะได้ดูจากคลิปนี้แหละครับ
ความจำ
เอาละทุกคนสำหรับตอนนี้เนาะคุณเองก็ได้ลงมาที่เหือแล้วนะบอกเลยว่าเป็น เป็นครั้งแรกเนาะที่ได้มานั่งเหือแบบนี้อยู่ที่ อ่ากลางคลองนะรู้สึกแบบตื่นเต้นไล่เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ จะได้ จะได้อ่าสัมผัสเนาะกับบรรยากาศในการขี่เหืออยู่ที่กลางคลองแบบนี้นะทุกคนเนาะ เนี่ย ตอนนี้เหือแต่ละลำก็กำลังเข้าที่เนาะเพราะว่ากำลังจัดเตรียม จัดเตรียมรูปแถวนั่นเองเนาะเพื่อว่าจะได้นำเอาบรรดา ทีมงานแล้วก็นักสร้างหุบเงา หรือว่านักสร้างนั่งเนาะนั่งลงเหือแล้วก็จะมีการเปิดพิธีเนาะทุกคน เอาละคนสำหรับตอนนี้เนาะเหือแต่ละลำก็กำลังกลับ เนาะกำลังจะกลับเลี้ยวกลับตัวไปเพราะว่าจะได้ไปตั้งเที่ยวนั่นเองทุกคนเนาะ เนี่ยทุกคนเบิ่งเนาะในเหือแต่ละลำทั้งหมดสามสิบกว่าลำเนี่ยกำลังกลับตัวเนาะทุกคนตอนนี้เพื่อจะไปตั้งเที่ยวเนาะ เนี่ย เรือบางลำก็จะเป็นผู้หญิงขับด้วยนะครับทุกคนเนี่ยอย่างเช่นเรือลำนี้ก็จะเป็นผู้หญิงขับ ซึ่งที่นี่ก็ ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชายก็สามารถที่จะขับเรือได้กันหมดเลยนะครับเนี่ยโอ้โห เรือเขาเท่ด้วยนะทุกคน เรือวิ่งเร็วมากทุกคน โอ้มาแข่งเรือกันบ้างเนี่ย เนี่ยนะครับทุกคนก็เป็นบรรยากาศอยู่ที่กลางคลองกันจริงๆนะครับ ที่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามนั่นเองนะครับ เพราะว่าก็เป็นครั้งแรกที่ผมได้มานั่งเรือแบบนี้รู้สึกแบบมันตื่นเต้นดีนะครับ ท้าทายดีพี่พี่เขาก็ชิ่งแต่แบบโอ้โห <laughs> ใจก็ไปอยู่กับเนื้อกับตัวแล้วเมื่อกี้เป็นไงบ้างอาจารย์รู้สึกจะได้ขี่เรือครั้งนี้ผมก็ได้นั่งแบบนี้โดดเนาะ
ใช่
ก็อยู่โลกเขาบางเขาก็แบบบ่ได้นั่งเรือไปขนาดนี้ปานนั้นเนาะเออ
เพราะว่านี่มันอากาศดีเลย
อากาศดีแม่นมื้อนี้
ม่วน
แม่นมื้อนี้ยอมรับเลยว่าอากาศดีแบบบ่ฮ้อนหลายเนาะเพราะว่าตอนเช้ามานี่มันแบบมีเมฆในการที่ว่าซอยซอบแสงแดดบ่ให้ฮ้อนหลายเลยทุกคนซึ่งตอนนี้เรือแต่ละลำก็กำลังขับมาเพื่อจะเข้าไปที่จุดที่จะต้องไปรับเอาบรรดานิสิตนักศึกษา ก็จะเป็นการเปิดพิธีค่ายหนังอย่างเป็นทางการนะครับทุกคนด้วยการใช้เรือมากกว่า สามสิบ กว่าลำ ซึ่งเป็นภาพที่จะต้องงดงามมากจริงๆนะครับทุกคนที่เราจะได้เห็นกัน
เชิญเลยครับทุกท่านครับ เย้มาเลยมาเลยลำแรกมาเลย speed เลยครับ speed เลยครับ ไม่ช้าเลยครับ เร็วขึ้นบอกพี่พัดเร็วขึ้น ไม่เอื้ออีกนะครับ ผมจะสื่อสารยังไงเร่งตามเร่งตาม เร็วเร็วเร็วเร่งเร่งตามเร่งตามทุกลำผ่านไปไปเร่งโอ้โหเลยนะครับเราจะเอาภาพครับ สปีดเลยครับเลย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 ตามไปเลยเร็วเลยครับเราได้ปัญหาแล้วภาพไม่สวย นี่กลุ่มนี้สวยกลุ่มนี้เยี่ยมมาก
ทุกคนครับตอนนี้คุณเอกจะไปบันทึกภาพเนาะอยู่ที่ถึงสะพานไม้หรือว่าอ่าขั้วไม้เนาะอ่าอยู่จุดนี้นั่นเองทุกคนเนี่ย เอาละทุกคน ถือว่าการเปิดนะ พิธีการเปิดถ่ายหนังสั้นโดยการนำเรือ โดยการที่ว่าขี่เรือล่องที่แม่กลองในครั้งนี้เนาะ ทั้งหมด สามสิบ กว่าลำ ก็ถือว่าเป็นการเปิดพิธีสำเร็จเสร็จสิ้นกันแล้วเนาะทุกคนเนาะ บอกว่าเป็นหนึ่งในภาพที่ประทับใจ แล้วก็เป็นอีกภาพที่จะเป็นความทรงจำดีๆเนาะ ให้กับกู๊ดที่ว่าได้มีโอกาสได้มาที่อัมพวา แล้วก็ได้มาเจอเนาะ แล้วก็เราก็จะได้เห็นว่า อ๋อ วิถีชีวิตของผู้คนอยู่ในที่นี้เนี่ย ส่วนใหญ่เพิ่นก็ อ่า จะติดพันโดยการแล่นเรือ เอ่อ ติดพันกับแม่น้ำ ก็คือจะมีอาชีพการแล่นเรือเป็นซะส่วนใหญ่เนาะ เพราะว่าอยู่ในอัมพวานี่ก็จะเป็นอีกตึมหนึ่ง อ่า อำเภอหรือว่าจังหวัดสมุทรสงครามก็เป็นหนึ่งในจังหวัดที่ว่าอยู่ใกล้กับทะเลเนาะ ติดกับทะเลนั่นเองเนาะทุกคน หมายความว่าใครที่ว่ามาฮอดที่ อ่า อำเภออัมพวากันแล้วเนาะ ก็อย่าลืมหาโอกาสในการที่ว่านั่งเรือ อ่า หรือว่าล่องเรือชมวิวบรรยากาศต่างๆอ้อม อ่า รอบๆของทางจังหวัด อ่า สมุทรสงครามได้นั่นเองทุกคนเนาะ เอาละ คลิปนี้ก็ถือว่ากู๊ดเองก็จะขอจบลงเพียงเท่านี้เนาะ ขอขอบใจทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนั่นเองเนาะ ซึ่งตอนต่อไปกูจะพาทุกคนได้ไปเที่ยวไสหรือว่าได้ไปฮู้จักสถานที่ใดของทาง อ่า อำเภออัมพวากันแด่ ก็ฝากทุกคนติดตามกันแล้วกันเด้อเนาะ เอาละ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สบายดี สวัสดีครับ เอาละทุกคน ก็ถือว่าการที่กูได้มาร่วมงานในครั้งนี้ก็เกิดเหตุการณ์ที่บ่คาดคิดขึ้นอยู่ในงานนั่นเองเนาะ ซึ่งว่าตอนนี้กูเองก็รู้สึกเครียดหลายเนาะ เพราะว่าคือในช่วงเช้าๆหั้นน่ะ มันเป็นเหตุสุดวิสัยเนาะ เป็นอุบัติเหตุที่ว่ากูเองนี่แหละเนาะ ก็ได้ไป ได้เฮ็ดให้ อ่า กล้อง GoPro เนาะ กล้อง GoPro ของทีมงานอาจารย์ก็เป็นทางฝั่งลาวกันกันเองแหละ ที่ว่าตกลงที่น้ำแม่กลองนี่นะทุกคนเนาะ ซึ่งมันก็เป็นอุบัติเหตุที่ว่ากูเองก็บ่คาดคิดที่จะเกิดขึ้น แล้วก็กูเองก็บ่อยากให้มันเกิดขึ้นนั่นเองเนาะ เป็นกล้อง GoPro อ่า ที่เพิ่นได้มีการวางลงกับพื้น แล้วเผอิญว่ากูก็มัวแต่ถ่ายฟุตเทจอยู่หั้นแหละ ก็เลยบ่ได้เบิ่งเนาะ บ่ได้สังเกตสภาพแวดล้อมอ้อมข้าง ก็เลยว่าเฮ็ดให้ขานี่ไปตำเอากล้อง GoPro แล้วก็ตกลงที่น้ำแม่กลอง ซึ่งมันก็เลิกอยู่พอสมควรเนาะ ตอนนี้ก็ยังคงท่าเจ้าหน้าที่เพิ่นมา ເອີ ເຈົ້າໜ້າທີ່ກູ້ໄພເນາະ ເພິ່ນມາຊ່ວຍໃນການດຳໃຫ້ ກະບໍ່ຮູ້ວ່າຊິໄດ້ກ້ອງນັ້ນຄືນມາຫຼືບໍ່ ຫຼືວ່າຄັນຖ້າວ່າໄດ້ກໍບໍ່ຮູ້ວ່າຈະສາມາດທີ່ຈະນຳໃຊ້ໄດ້ຫຼືບໍ່ ອັນນີ້ກໍຕ້ອງໄດ້ລຸ້ນນຳກັນເນາະ <laughs> ຄັນຖ້າວ່າບໍ່ໄດ້ແທ້ໆ ພູດເອງກໍອາດຈະຕ້ອງໄດ້ຊົດເຊີຍຄ່າເສຍຫາຍໃຫ້ກັບເຈົ້າຂອງກ້ອງເນາະ ເພາະວ່າກ້ອງຕົວນັ້ນມັນກໍລາຄາສູງພໍສົມຄວນເນາະ ເງິນບາດນີ້ກໍປະມານ ໜຶ່ງໝື່ນສີ່ພັນ กว่าบาทนั่นเองทุกคนเนาะ ซึ่งว่าเป็นสิ่งที่ว่าພູດເອງກໍບໍ່ຄາດຄິດມາກ່ອນວ່າຈະເຈີເຫດການແບบนี้ครับ มีปัญหาแล้วนะครับ คือผมต้องได้รอคอยกู้ภัยเขามา เพื่อจะมาดำน้ำดูให้ว่าจะพบกล้องไหม เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยก็ทำกล้อง GoPro ของเพื่อน <laughs> ที่มาด้วยกันหล่นอยู่ตรงนี้ครับทุกคน เนี่ย หล่นตรงนี้เลย ก็น่าจะลึกสมควรนะครับ ไม่รู้ว่ามันจะได้ <laughs> กู้ภัยเขาจะสามารถดำลงไปได้หรือเปล่า
พอไหวไหมพี่แล้วดูประเมิน
สวัสดีครับพี่ <laughs> ดูประเมินน้ำให้หน่อยว่ามันได้หรือเปล่า
แรงแรงมาก
แรงเหรอ ได้อยู่ไหมครับ
มันดันเป็นช่วงนี่ไง ช่วงโค้งพอน้ำลงมาใช่ไหมมาแทงเข้านี่
ใช่ อ่า
แทงเข้านี่เลย
พอช่วงน้ำโค้งอีก
จะลองลองถามนุ่นว่าเขาลงไหวไหม
ครับ ทุกคนตอนนี้ก็กู้ภัยก็มานะครับ เพราะว่าเขาจะมาดำเอากล้องให้ว่า แต่อยู่ที่ว่าจะจะสามารถเอาได้หรือเปล่า เพราะว่าตอนนี้คือน้ำมันเชี่ยวมันเริ่มไหลแรง พี่เขาประเมินอยู่ก่อน พอจะได้ไหมครับพี่
ได้ไหมพอได้ไหม
ผมไม่รับปากว่าจะเจอหรือเปล่า
อืมเพราะว่ามันมันมันก็กลิ้งได้
อ๋อครับ
ถ้าถ้าลงแต่เช้าน้ำมันนิ่งอันนี้น้ำเริ่มแรงแล้ว
ครับครับ
ใช่มันจะกลิ้ง
ผมรู้ว่ามันจะกิ้งหมด
ใช่ไม่ไม่แน่ใจเลยว่าจะเจอเปล่าแต่
ครับผม
ต้องลองดู
ลงได้
ลง
ลงให้ดู
โอเคครับ ขอบคุณครับ
เสียนิด
นี่ก็จะเป็นหน่วยกู้ภัยมูลนิธิ สพรเซนนะครับ เป็นศิษย์หลวงพ่อเนื่องโกวิโทสมุทรสงครามครับทุกคน นี่ครับ ช่วยเหลือผู้ประสบภัย อาสาเขาก็เตรียมอุปกรณ์ดำน้ำนะครับ
โอ้ยตายแล้วอ่านบ่ออก ภาษาอังกฤษก็ยังสิอันละอีหลายอีเลือดเลยจ้ะ
ยังไงก็สาธุขอให้ขอให้ได้ครับ ขอให้ได้คืนมา ขอให้พบกล้องนะครับ นะครับ ตอนนี้ก็ พี่ๆเขาก็เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้
ตามชีวิต
เดี๋ยว
กู้ภัย
หน่อย
ไม่ใช่ละ ใช่ น้ำใส่บีบต้องใส่น้ำแรงไหม
นี่ครับ จุดจุดที่มันตกอยู่ตรงนี้ครับ
อย่างนี้เลยนะ
ตรงนี้ตรงที่นี่เลย ว่าเมื่อเช้าพี่เขาเอา เอาวางไว้ตรงนี้แล้วผมก็มัวแต่ถ่ายแล้วก็ไม่ได้ดูแล้วทีนี้มันก็โดนที่ขาผมแล้วก็ลงใช่
ลงไปก็คือเด้งมานี่หรือไปทางนี้
อ่าลงตรงนี้เลยครับครับ
ตรงนี้เลยนะโอเค
ครับเอาใจช่วยครับพี่สู้ๆครับ <laughs> หวังว่าอย่างนั้นขอให้มันไม่ไปที่ไกลมากเท่าไหร่
ตกประมาณตรงนี้
โอเค
ไหลไหลเลยอะน้ำแรง
เออน้ำแรงเนาะ
ไหลเลย
โอ้ เห็นใจพี่เขาอยู่นะเนี่ย น้ำแรงน้ำแรง
พอลงแล้วลงลงแล้วลงแรงเลย
ประมาณบ่ายสองบ่ายสามน่าจะลงอีกใช่ไหมครับ ครับ ขึ้นลงได้ตลอดเลยเนาะ นี่ครับเจ้าของกล้องอยู่เนี่ยครับ <laughs> ขอโทษนะ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจ อาจจะดำยากเพราะว่าน้ำมันเชี่ยวแรงแล้วก็อีกอย่างมันก็ กลัวว่ากล้องมันน่าจะไหลไปไกลมากน้ำคงลึกลึกอยู่พอสมควร
ก็มี
ไฟฉายมีด้วยแล้วก็คำคำมองมอง เห็นไหมร้อย ขุ่นขุ่น น้ำขุ่น
ยังไงครับพี่
น้ำแรงมาก
น้ำแรงมากใช่ไหมครับเนี่ย
นี่พี่พี่อยู่ถึงตอนไหนครับ
อะไรครับ
อยู่ถึงตอนไหน
อ่าที่ที่งานเนี่ยหรือเปล่า
ใช่
ก็เย็นเย็นนั่นแหละครับ ประมาณใช่ถึงหกโมงถึง
หกโมงไหมครับ เอางี้ดีกว่าครับเดี๋ยวเดี๋ยวหกโมงผมจะมาลงให้อีกรอบหนึ่ง
อ๋อโอเคได้
หกโมงวะหกโมงอะน้ำมันจะนิ่งกว่านี้
โอเคได้ได้
นิ่งเลยครับน้ำมันขึ้น
ได้ได้ครับได้ครับพี่ ยังไงก็ <laughs> รบกวนด้วยนะครับ <laughs> ขอบคุณมาก
อันนี้น้ำแรงมาก
ไม่ไหวนะ
ๆครับครับใช่ใช่อุปกรณ์พี่เขาก็หนักด้วย หนัก นะครับทุกคนก็รอบแรกก็ยังไม่เจอนะครับ เดี๋ยวก็ประมาณหกโมงเย็นเดี๋ยวพี่เขาก็จะมา ดำให้อีกทีนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับครับ
รอน้ำมันนิ่งก่อน
ครับครับผม
คิดว่าน่าจะเจอ
<laughs> เห็นใจพวกพี่อยู่เอาน้ำเชี่ยวแรง
เจอครับ ของขนาดลูกจากยังอยู่เลยครับ
ลูกจากยังนอน
ลูกจากอะลูกจากอยู่ที่พื้น
คือลูกจากอะมันยังนอนอยู่ที่พื้นแสดงว่าลูกจากน้ำหนักก็พอๆกับโกโปรอะ
อ๋อ
ที่พื้นก็แสดงว่าไม่ไป
อ๋อครับ
แต่ว่าเราแค่ว่าพอเราลงไปเนี่ยมันหมุน
มันหมุน
ไปไม่ไม่ไม่ถูกน้ำ
ทรงตัวไม่ได้นะ
ตอนเย็นประมาณกี่โมงพี่
หกโมงหกโมงเย็น โอเคได้ครับได้ครับ
โอเคครับ
ขอบคุณมากครับครับ